กระทบทางธุรกิจของเขาเนี่ยจะเยียวยาเขายังไง อันนี้อยากได้ความชัดเจนเหมือนกันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเตือนคุณผู้ชมว่าพอมันเกิดข่าวแบบนี้ขึ้น ระวังมิจฉาชีพซ้อนแผนเข้ามาว่าอ๋อโดนล็อกบัญชีใช่ไหมอยากปลดล็อกกดลิงก์นี้เข้ามาหน่อยเดี๋ยวตำรวจแก้ให้เดี๋ยวเราจัดการปัญหาให้
อืมอืม อ่า
อันนี้ให้คุณผู้ชมระวังเพิ่มเติมว่าจะมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพซ้อนแผนมาหลอกเพิ่มด้วยค่ะ
นะ นะเดี๋ยวบางท่านเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราโอนเงินคืนให้อ่า
อยากรีบปลดล็อกบัญชีใช่ไหมโอนเงินบริสุทธิ์ของคุณเข้ามาให้เราสอบเดี๋ยวปลดล็อกให้เลย
อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ระวังด้วย
นะมิดซ้อนมิดเข้าไปอีกทีนึงนะต้องระวังนะฮะแต่ว่าก็ต้องฝากทางธนาคารทางตำรวจเร่งแก้ไขหน่อยนะครับเรื่องนี้เรื่องใหญ่จริงๆนะฮะคนเดือดร้อนเยอะมากนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่เราตามกันมาครับไทยกัมพูชานะครับปรากฏว่าก็ยังไม่จบนะจากกรณีที่ตกลงกันแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ว่าจะถอนอาวุธหนักร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิดแต่ปรากฏว่ามีการตรวจพบว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยรุกล้ำเข้ามาในพื้นที่อธิปไตยไทยนะฮะแล้วมาตั้งฐานทหารตั้งบ้านเรือนแผ้วถางป่าปลูกสวนยางในพื้นที่บ้านชำรากจังหวัดตราดและเห็นบอกว่ามาแบบเนี้ย